สวัสดี <laughs> อันนี้เอาทรายรอบที่สองนะคะพี่น้องจะ5 โมงแล้วค่ะ นี่ ทีมงานของข้าวของปลาอย่างของท่านได้แล้วอยู่ค่ะ ทีมงานช่างสายจวดนะคะ บริการถึงที่ค่ะ บริการฮอดที่นะคะ300 บาทค่ะพี่น้อง ถูกมากๆเลย
ไอ้นี่เขาได้บอก25,000เนี่ย แม่น 25,000
จะเป็นไหนจะเปลี่ยนอย่างไรเจ๊
อยากได้มา2 เส้นหมดครับ
2 เซนโอ้โห หาเงินว่าเป็นยังดอกผู้สาวถือเลขอยู่
อยากได้2 เส้นหมดโอ้
อ้าว
เอามีลมเนี่ย
ป๋าสามก็หมดไป800นะคะวันนี้
เมื่อกี้เลย
เป็นไงเนี่ย
จากนั้นก็เปลี่ยนยางใน2
นี่ว่าน่ะ
เส้น
มากันหัวว่า ว้าว้าว้า อยู่นั่งยางแล้ว
ป๋าสามเรียกก็บ่ถือ
เนี่ยก็บ่ถือเบิดละ
เปลี่ยนยางเขาได้ปะเนี่ย
แล้ว
800เรียนงานได้เก้าเที่ยว
ไอ้บ้าแล้วมา
แต่ยางหัว
แล้วว่ากูบอกเองกับจอดถ่ายที่นี่แล้วว่า กูบอกว่ากูเองกับว่าจอดถ่ายที่นี่ไปยังแล้วว่า
บ่ไปยังไหนว่าย่านบ่มีหมู่แหม
เปลี่ยนยางเขาได้น็อต
อ่ะ
เปลี่ยนยางเขาได้
ไอ้นี่จะได้บุญเขาต้อง800กัน
เนาะ
การนอนทางที200
อ๋อบ่ได้เปลี่ยนยางให้บ่
บอลลูนกัน
โอ้นี่
การนอนทางที200
โอ้นอกสถานที่200
ผมมันรุด
200นะคะนอกสถานที่
เดี๋ยวก็
อู้ไหนนี่
ปาน้ำมือ
อู่วังหมื่นนะคะพี่น้อง200เหรอคะนอกสถานที่โอ้200
มันอยู่ไกล
มันอยู่ใกล้อยู่วังหมื่นนะคะพี่น้องอู่อะไรคะ
โอ้ยก็สิบอกให้ไปเป่าก่อนครับเป่าหมอน้ำไม่โค้กับย่านเป่าเว้ยล่ะ
บอกแล้วผมเอายังไงย้ำแรงมาก ย้ำแรงมากให้เราขี่รถไปบ่อดินเลย
นี่ทีมงานก็ได้
ว่า
จอดรอกันค่ะรอไปพร้อมกันตอนเย็นเนาะ จานออดกลับบ้านบ่มาเสียบอด
แค่มาหาเรา
จานออดก็ จอดรถแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ นี่ เอาคือว่าอัดเต็มคือเก่าเนาะ สงสัยพยานรอบนี้ สวัสดียามเย็นนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะสวัสดีวันหวยออกนะคะวันนี้ล้มเหลวค่ะพี่น้อง ล้มเหลวเลขกับบัถือรถกระยางหัวค่ะ เอาคักๆโลดเมื่อนี่ ซื้อ03ออก05พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนอย่างบ่ของผู้กอง
เอ็นดูไปยัง
อันนี้ก็จะได้คนละเที่ยวนะคะนี่สองคันนี้ได้สองเที่ยวค่ะโอ้ได้พูดละเที่ยว
ยังมึงช็อตเด็ดเว้ย
อะไร
เอาอยู่มาเพื่อนเนี่ยนะ
200 บาทนะคะ โอ้โห ถือว่าเอาถูกมากค่ะพี่น้อง นอกสถานที่200
เรื่องยัง
ก็ว่าอย่างไม่ได้เลย
ยัง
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 ยังก็ยังอย่างที่โตนะ
ฮะ ยัง
ยังก็ลอยไหม
เราพูดหน่อยไม่เหยียบกับโค้ง
แม่ลูกเงี้ยนะผมสองนิ้วเนาะ
สาเหตุนี่เหยียบหินอีดีมันบ่
หินเราสองนิ้ว
เป็นน้ำหินมันบ่ หินลูกรังนะคะ หินคุกเออหินคุกหินคุกผู้ผิดนี่ เจ้าตัวดีเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะ นี่สมมติเนาะค่ะเนาะ อันไหนดีอ่ะนี่อย่างนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่
เออ
ได้เปลี่ยนบ่หรือว่าป้าเอาบ่ อันนี้ป้า ปลอดภัยหายห่วง
เราเชื่อว่าขายหันละเที่ย
โอ้เปลี่ยนไปแล้ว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 
เอาป้ากับไปอู้เดียวกันบ่
เดียวกัน
มาก็บ่จอดหารถแล้วว่า
บ่
เออรถเป้าไปผู้นั้นอยู่จากว่ามีโม
แล้วมาคุ้มแล้วมาครับไปแล้วก็จะไปปิดร้านเลยแล้วมาพ่อเราหมดเลย
พ่อก็ต้องพูดกับ
ทีมงานเดี๋ยวสามขั้นเลยพ่อเรา ทีมงานเดี๋ยวสามขั้นพ่อเลย
เจ้าสามเจ้า
สามขั้นสามขั้นสี่ขั้นก็ปลาสี่เดียว
306 เจ้า306ไปว่างสวยเลย400ที่800พอดี ก็เลยสบายใจเรา
สบายใจหวยก็ไม่ถูก
หัวก็ไม่ถูก ก็แม่แด
วันอะไร
อายุได้5,000อยู่
มันนั่นอดอันจวดก็ได้2-3 มื้อเพราะหันบ่ได้จวดแล้วไม่จวด
อายุได้5,000อยู่
แม่นมีแต่งานถ้อยหลายดีใจไรได้เล่นไก่ จวดอีแท้ อย่าไปบ้ายอย่าไปบ้าย
จับมันเลย
โอ้
จับมันเลยเดียว
ย้ำแม่นี่หมุนดังนะบอกว่า เนี่ยคันสนอนเลยหมุนดังเลย
ว่าใช่